ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้เอาโดรนมาบินนะครับ เพราะว่าเมื่อวานโดน ใบพัดปลิวหายนะครับ วันนี้เราก็เลยมีภารกิจ กับ เด็กน้อย3คนนะครับ มาตามหาใบพัดนะครับ ที่มันหายไป เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนสำคัญในใบพัดนะครับ ที่มันไม่ได้แถมมาตอนที่เราซื้อนะครับ มันจะเป็นแกนเล็กๆสีขาวๆติดอยู่ที่ใบพัดที่มันหลุดไปนะครับ วันนี้เราก็เลยต้องมาหานะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราต้องได้ซื้อใหม่ยกชุดนะครับ ชุดหนึ่งจะมีอยู่ มีอยู่3อย่างนะ มีอยู่3อย่างนะครับ มีมอเตอร์ มีใบพัด มีแกนมัน แล้วก็มีเฟืองด้วยนะครับ ที่มันตกเมื่อวานนะครับ เราก็เลยต้องมาหากับ เด็กๆนะครับ เราก็เลยมาจุดที่มันตกก่อนนะครับ อันดับแรก นะครับ ถ้ามันตกน้ำก็แสดงว่า มันคงไม่จมนะครับ มันต้องลอยนะครับ เพราะมันใบพัดมันเบามากนะครับ นี่นะครับ เราก็เลยต้องมาหาวันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าซื้อชุดหนึ่งมันจะตกที่ประมาณ690 บาทนะครับ ก็คือว่ามันก็ราคาสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่องของเราก็ยังไม่มีรายได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังไม่มีเงินนะครับ เพราะว่าเพิ่งไปถอยโดรนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้อง 5,000 กว่าบาทนะครับ เราก็เลยต้องมาตามหานะครับ วันนี้ ก็เสียใจนิดหนึ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ มาตามหาตรงที่มันตกนะครับ เดี๋ยว จะชี้ให้ดูนะครับ ว่ามันตกตรงนี้นะครับ เมื่อวานที่มันลงมาก็คือตรงนี้ ตกตรง ต้นมะเขือนี่นะครับ เนี่ย ตังอย่าให้น้องลงไป ตวงขึ้นมาข้างบนตวง นี่นะครับ ที่มันตกก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็แบตก็กระแทกหลุดออกไปจากตัวโดรนแล้วครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้เราก็เลยต้องมาตามหา นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ แค่เรามาตามหาใบพัดนะครับ เพราะว่ามันมีพี่มาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ว่าจะขอดู ไฟล์นะครับ กับโดรนตัวที่ใบพัดตกนะครับ เราก็เลยต้องมา พอดีว่าไปดูราคาอะไหล่แล้วนะครับ มันต้องซื้อเป็นชุดนะครับ แล้วมันก็แพงเกินไปนะครับสำหรับเรานะครับ เกือบ700 บาทนะครับ เราก็เลยต้องมาตามหานะครับ วันนี้ เมื่อวานลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป เดี๋ยวเราก็จะลง ตัวไม่ต้องลงตัวอยู่ข้างบน นี่นะครับ เดี๋ยวเดินย้อนไป ตรงที่มันตกใกล้ๆหนองน้ำนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เป็นกอไผ่อะครับเอ้ยไม่ใช่ ต้นตะไคร้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความเป็นไปได้ที่มันจะตกน้ำก็เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจุดที่มันตก รัศมีมัน ก็2 เมตรก็เป็นน้ำแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าโชคดีมันอาจจะค้างอยู่ใน ต้นตะไคร้นะครับ ก็ภาวนาให้มัน เจอนะครับ ถ้าไม่เจอก็คือต้องจอด นานเลยครับโดรนลำนี้ เพราะว่า มันอะไหล่มันค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันซื้อเป็นชุดยกชุดหมดเลยนะครับเขาไม่ขายแยกนะครับ ตางมาทางนี้ตางมันไม่ได้อยู่ทางนั้นเรามาอยู่ทางนี้ พาพี่ภูมิมาทางนี้ด้วย นี่อยู่แถวนี้แหละนี่หาดูตาม ต้นตะไคร้ต้นอะไรเนี่ย
จบคลิปแล้วเหรอ
เมื่อวานลมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะ ไม่ไกลจาก ตัวโดรนลงเท่าไหร่นะครับ ที่มาตามหาก็หวังว่ามันจะเจอ ใบพัดกับแกนใบพัดมันนะครับที่มันติดมาด้วยกันนะครับ ก็เลยออกมาตามหาดูนะครับ นี่นะครับ
ได้โดนมันอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวถ้ายังไงเจอไม่เจอยังไงเดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวว่าตอนนี้ขออนุญาตไปตามหาแบบจริงจังก่อนนะครับ สำหรับ คลิปวันนี้นะครับในการตามหาใบพัดโดรนที่หายไปนะครับ ก็คงจะไม่เจอแล้วนะครับนี่นะครับ สำหรับโดรนตัวที่ ใบพัดหายไปก็คงจะ พักยาวเลยนะครับจนกว่าจะมีตังค์ซื้อ อะไหล่มาเปลี่ยนมันนะครับ แล้วก็ในช่องของเราก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับโดรนยังเหลืออีกตัวหนึ่ง908กันนะครับ ต่อไปก็คงจะได้ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักของช่องแล้วนะครับ ก็เสียใจมากอยู่นะครับที่มันหายไปแล้วก็ มันเป็นแค่อะไรตัวเล็กนิดเดียวนะครับนิดเดียวมากเลยนะครับ ที่มันติดอยู่กับแกนมันนะครับมันไม่น่าจะหลุดมันติดอยู่กับแกนมอเตอร์นะครับ แกนเฟืองนะครับมันไม่น่าจะหลุดออกมากับ ใบพัดนะครับแต่พอมาดู มันไม่มีนะครับมันเป็นแค่เสาเหล็กเล็กๆเองนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่แยกขายด้วยขายเป็นชุดนะครับเปิดดูแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับสำหรับผู้ ที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องเรากดติดตามช่องเราก็ขอ ให้กดเพื่อเป็นกำลังใจของ คนทำคลิป และจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ